เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey เช่นเคยนะครับผม ครับวันนี้อยู่ด้วยกันกับรายการลิงส่องการ์ดนะครับ EP ที่ 2 แล้วนะครับ ก็ EP แรกก็มีคนสนใจอยู่นะ ดังนั้นเราก็จะทำกันต่อนะฮะ <laughs> มาทุกคนนะวันนี้นะเรามาส่องการ์ดนะฮะที่จะขายในวันที่ 29 เดือน 7 นี้เลยนะครับผมคืออันธการลวงตานะครับ เป็นชุดเสริม Sword and Shield เหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับกล่องนี้นะครับลิงไม่ได้วางจำหน่ายนะครับ รอบนี้ไม่ได้ขายนะครับ เพราะว่ากล่อง Pokemon Go ยังค้างอยู่เลยนะครับผม <laughs> ก็เลยว่าน่าจะไม่ใช่ทางนะครับผมก็เลยไม่รับชุดนี้มาขายนะครับผมนะ ยังไงใครสนใจกล่อง Pokemon Go นะ ติดต่อมาได้นะครับผมติดต่อมาได้นะขายของเสร็จแล้วมาเรามาคุยกันถึงกล่องใหม่นะครับผมอันธการลวงตากล่องนี้นะครับไฮไลท์ก็คือโซลาอาร์คนะครับเป็นฮิซุยโซลาอาร์ควีนะแต่ไงก็ไปดูรายละเอียดในกล่องกันเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะตัวแรกนะครับผมพารัสนะครับก็ไม่มีอะไรเนาะดูดซับตี20 ฟื้นฟู 10 นะก็ยังไม่มีอะไรพิเศษนะครับผมขออนุญาตซูมนิดนึงนะจะได้เห็นชัดๆขึ้น น่าจะชัดขึ้นเยอะหรือเปล่าเอาไปหน่อยเลย <laughs> อันต่อไปนะครับผมพาราเซกนะครับผมนี่คือตัวที่น่าสนใจในกล่องนี้อีกตัวหนึ่งนะครับนี่นะครับสปอร์หมดกำลังนะใน turn ฝ่ายเราเมื่อนำการ์ดนี้จากมือออกมาวิวัฒนาการนะครับก็คือ Evo พารัสเนี่ยนะครับผมใช้ได้1ครั้งนะทำให้โปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ทั้ง2ฝ่ายติดสถานะพิษและหลับนะครับผมทั้ง2ฝ่ายทุกคนจะบอกว่าเอ้ยมันจะดียังไงฝ่ายเราก็ติดท่านี้ดีมากๆนะครับเป็นอะไรที่ combo กับการ์ดอีกใบต่อนะครับผมนี่นะครับฮิซุยมารุไมวีนะครับคืออันนี้ครับผมถ้าระเบิดหัวร้อนนะอ่านไม่ค่อยชัดนะครับคือ damage เท่ากับจำนวนสภาวะผิดปกติที่โปเกมอนนี้ติดอยู่คูณ100นะทุกคนแค่เรา EVO พาราเซกนะแล้วมีฮิซุยมารุไมวีนะอยู่ตำแหน่งต่อสู้นะครับผมก็จะได้ damage ไปถึง200นะครับแต่ว่ามันหลับอยู่ใช่ไหมมันหลับอยู่มันจะตีไม่ได้เดี๋ยวก่อนมันมีวิธีให้ตีได้นะฮะเดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึง item นั้นได้ไหมนะครับผมมันเป็น item ในกล่องนี้นะครับเป็น combo ใหม่นะน่าสนใจมากๆนะแค่ EVO ตี200ไม่ใช้จี้นะทุกคนเป็นอะไรที่โคตรดีเลยนะฮะส่วนท่าตีอีกท่าหนึ่งก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะอันนี้เป็น V ที่ตีแรงมากนะตีได้ถึง300นะทุกคนนะแต่ว่ามันตีได้ถึง300ยังไงนะเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีนะมันมีวิธีอยู่นะครับผมต่อไปนะครับเคมุตโซนะครับผมอันนี้ท่าแรกไม่มีอะไรนะแต่ท่าน่ารักมากเลยแทงชึกชึก <laughs> ขอใช้ท่าแทงชึกชึก <laughs> น่ารักอะนะครับผมท่าล่างนี่คือแห่รวมตัวฮะทุกคนครับเลือกการ์ดตัวนี้นะครับเคมุโซดาราซาลิสก็คือร่างวิวัฒนาการของมันทั้งหมดเลยนะครับผมนะจากสำรับการ์ดตามใจชอบนะให้ดูแล้วก็นำขึ้นมือจากนั้นก็สับสามารถเอาทุกใบออกมาได้หมดเลยครับแต่ว่าใช้ถึง3จี้นะครับคาราซาลิสนะครับผมทอยเหรียญ1ครั้งถ้าออกหัว turn ถัดไปฝ่ายตรงข้ามโปเกมอนที่ได้รับท่าต่อสู้นี้จะใช้ท่าต่อสู้ไม่ได้ ก็คือล็อกเขาไว้นะใช้ดวงเหมือนกันนะครับผมท่ากระแทกไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะถ้า EVO ใช้ได้หนึ่งครั้งใน turn ฝ่ายเราจั่วการ์ดจากสำรับฝ่ายเราจนบนมือครบ6ใบ หลอดดูดคึกคัก <laughs> แปลน่ารักจังเลยฮะ คล้ายๆ ฟันหน้าทำงานของบีดารุใช่ไหมฮะ แต่อันนี้จั่วเป็น 6 นะ อันนั้นจั่วเป็น 5 นะ ก็น่าสนใจอยู่นะครับ จั่วได้เท่าเจโนเซกเลยนะครับเนี่ย ตี 70 ฟื้นฟู 30 ใช้เล่นอาจจะไม่ค่อยได้นะ เอามาใช้ support ในการจั่วมากกว่านะครับ มายูนนะครับ turn ถัดไปฝ่ายตรงข้ามโปเกมอนนี้จะได้รับ damage ต่อสู้น้อยกว่าหรือเท่ากับ 60 ก็คือไม่มีทางแรงกว่า 60 นะ ยังไงก็จะไม่ตายนะ turn หน้านะครับผม เป็นตัวยื้อได้ดีมากๆนะครับผมยกเว้นเจอพวกตีไม่สนเอฟเฟกต์อะเนาะ ผงย่ำแย่นะทำให้โปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามเป็นพิษสับสน ด้วยพิษนี้ โอ้พิษ 80 เลยนะทุกคน แล้วก็สับสนด้วยนะครับ turn ไป 80 turn กลับมาถ้าเขาไม่เปลี่ยนตัวก็โดนอีก 80 ตีได้160 เลยนะครับ ใช้แค่ 2 จี้นะ จี้อะไรก็ได้นะครับ ติด double turbo ก็ได้นะ เพราะว่าไม่ใช่ท่าโจมตีนะครับ เป็นพิษนะ ไม่ลบ 20 นะทุกคนดีมากๆเลยนะฮะยูกิคาบุริทำอะไรไม่ได้นะท่าก็ไม่ดีนะครับผมยูกิโนท่า 2 แรงดีนะ แต่ว่าโดน damage 30 นะครับผมตีแรงใช้ได้นะ แต่ว่าเปลืองจี้อยู่นะครับเนี่ยอาจจะไม่น่าสนใจนะทุกคนครับใบต่อไปนะครับฟิโอเน่นะครับผมเลือกการ์ดโปเกมอนพื้นฐานประเภทน้ำสูงสุด 3 ใบจากรับฝ่ายเราวางบน bench นะครับผม พื้นฐานรวมทั้ง V ด้วยทุกคนใช้ได้เลยนะครับผมฮิซุยบาสลาโอจู่โจมกระทันหัน ก็ดีนะทุกคนถึงจะตี 40 ต้องทอยเหรียญแต่มันไม่ใช้จี้นะทุกคนนะฮะลงมาก็ถือว่าได้ตีเลยก็ถือว่าใช้ได้นะแต่ผมแนะนำนะ ถ้าจะเล่นฮิซุยอิไดโตนะ ไปเล่นบัสลาโออีกอันนะที่เรียกเพื่อนได้ดีกว่านะครับผมฮิซุยอิไดโตนะให้ฝ่ายตรงข้ามดูการ์ดพลังงานพื้นฐานจากตำแหน่งทิ้งการ์ดทั้งหมดนะครับ damage เท่ากับการ์ดนั้นคูณ 20 นะ จากนั้นก็นำการ์ดพลังงานที่ให้ดูใส่กลับเข้าไปแล้วสับนะครับ มี 10 ใบก็ 200 นะ 20 ใบ 400 นะครับผม แรงจัดๆแต่ว่าออกจะเสี่ยงนิดนึงนะครับผมใส่พลังงานเยอะขนาดนั้นนะ 20 ใบนี่คือเท่าไหร่อ่ะ deck หนึ่งใส่ได้ 60 ใบใส่ไป 33%นะ มีโอกาสบิกสูงมากๆเลยนะฮะ อันตรายอยู่นะครับ จะเล่น deck นี้นะครับ เลือกการ์ดพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนนี้ 1 ลูกทิ้งที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดโอ้ใช้ได้เลยนะครับ ใช้ 1 น้ำตี 70 แล้วทิ้ง 1 ใบ combo กับท่านี้ได้นะ แต่ผมก็ว่าเล่นยากมากๆนะครับผมเล่นยากมากๆนะครับพิกาชูนะครับผมถ้าโปเกมอนนี้มีพลังงานติดอยู่พลังงานหนีจะหายไป เอาไว้ติดเพื่อหนีนะครับตี 50 ทอยเหรียญตีล้มเหลวอีกนะโอ้โหใช้อย่างยากเลยครับเล่นไม่ได้แน่นอนนะครับแต่ถ้าติดแล้วหนีแล้วใช้คู่กับไลชูตัวนี้ล่ะทอยเหรียญ1ครั้งถ้าติดหัวนะฮะจะติดชา 30 ติดชานะครับผมถ้าโปเกมอนฝ่ายเราใช้พลัง V-Star ไปแล้ว โอ้แม่เจ้า เพราะว่ามันเหมือนติด1จี้ใช่ป่ะ แล้วก็ติดจี้เบิ้ลนะครับผม ติด double turbo ยังตี 200 เลยอะทุกคน แล้วติดจี้ 1 จี้รอไว้ที่พิกาชูได้ทุกตัวเลยครับ เอาไว้หนีฟรีไง พอหนีฟรีปุ๊บใช่ไหม แล้วก็เอาตัวไหนก็ได้ที่ต้องการขึ้นไปใช่ไหมครับ แล้วก็เนี่ย combo ได้รุนแรงมากๆเลยนะครับ อาจจะต้องดูว่า combo กับตัวอะไรได้นะ แต่ใช้กับ V-Star อาจจะต้องเป็น V-Star สายฟ้านะครับ ซึ่งกล่องนี้เอามาให้ด้วยนะครับผมก็คือจิบะคอย V นะครับผม แรงดูดแม่เหล็กนะ เลือกโปเกมอนบน bench ฝั่งตรงข้าม1ตัว สลับมาบนตำแหน่งต่อสู้แล้วทำ damage 40 กับโปเกมอนที่เพิ่งออกมาใหม่อ๋อ คำสั่งบอสฮะใช้ได้ทุก turn เลยฮะดึงออกมาแล้วติด 40 ไว้ก่อนนะครับผมถ้ามันเป็นพวกน้ำเนิ้มก็เป็น 80 ได้เลยนะเออดีว่ะโปเกมอนบน bench ฝ่ายตรงข้าม 2 ตัวจะได้รับ damage ด้วย 30 ตีกระจายครับโอ้เป็นตัว control นะทุกคนเป็นตัวกระจาย damage นะดึงออกมา 40 แล้วก็ดึงตัวอื่นออกมา 40 นะฮะจากนั้นตี 90 น็อก1ตัวแล้วก็กระจายไป 30 2 ตัวน็อกได้อีกอ่ะเฮ้ยดีมากๆเลยนะเว้ยเมสซอนต้องร้องกรี๊ดแต่ผมบอกเลยจิเมเลียนอาจจะไม่ตายจิเมเลียนมี 90 โอ้น่าสนใจมากเลยครับถ้าแรก Magnetic Grip 1 จี้กับ 2 ใสนะฮะเลือกการ์ด item สูงสุด 2 ใบจากสำรับฝ่ายเราให้ฝ่ายตรงข้ามดูนำขึ้นมือแล้วสับโอ้น่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจก็คือตีปุ๊บเราสามารถเลือกได้เลยว่า turn หน้าจะเอาอะไรมาใช้อาจจะเป็นการบีบให้ฝ่ายตรงข้ามแมรี่ด้วยนะครับผมเออดีดีดีวีตาคือโปเกมอนบน bench ฝ่ายตรงข้าม 2 ตัวจะได้รับ damage 90 นะฮะ combo กับจิบะคอยที่ฝาก damage ไว้เยอะแยะได้ดีมากๆเลยนะฮะโหแล้ว combo กับตัวนี้ได้เลยนะเล่นด้วยกันได้นะฮะ4ตัวนี้นะครับโลตอมใส่การ์ดบนมือฝ่ายเราทั้งหมดกลับไปแล้วสับแล้วจั่วเป็น 6 ใบนะก็คือแบบใช้เวลามือบิกนะอาจจะใช้กับ deck ไพ่เดียวได้นะครับผมเมตามอนอะไรอย่างนี้นะปิ๊ปปี้นะความสามารถปาร์ตี้ชมจันทร์นะครับถ้าโปเกมอนนี้อยู่บนตำแหน่งต่อสู้ใช้ได้1ครั้งใน turn ฝ่ายเรานำการ์ดพลังงานจิตจากสำรับฝ่ายเรามาติดที่ปิ๊ปปี้บน bench ฝ่ายเราทุกตัวตัวละ1ใบโอ้แรมจี้จิตมันลงที่ปิ๊ปปี้ตัวอื่นและเราก็สลับปิ๊ปปี้ตัวอื่นมาแรมจี้แปลว่า1ตัวจะได้3ถ้ามี4ตัวจะได้12จี้สูงสุดแล้วเอาม้าจิตมาตีนะ <laughs> เพราะว่าตัวเองมันตีเท่าไหร่อ่ะ damage เท่ากับพลังงานจิตที่ติดอยู่กับโปเกมอนบนกระดานฝ่ายเรา สมมุติว่า combo เทพเนาะหมุนได้เลยทุกตัวเลย12 ใบ 12 2 240 นะครับตี 240 นะภายใน turn เดียวถ้าทำได้นะคือต้องมีสับเปลี่ยนเยอะมากอ่ะ <laughs> เพราะว่าหนี2แล้วหนีเยอะอยู่นะครับ combo กับม้ามืดเนี่ยม้าจิตนี่น่าจะดีกว่านะครับผมถ้าจะไม่ผิดมันจะเป็น30นะถ้าจะไม่ผิดนะพิกซี่นะครับผม ตราบใดที่โปเกมอนนี้ยังอยู่โปเกมอนฝ่ายเราทุกตัว damage จากท่าต่อสู้ที่ได้รับจากโปเกมอนมังกรฝ่ายตรงข้ามจะถูกลบ30เกิดความสามารถได้อันเดียวนะครับผมพูดผู้ปกป้องนะโปเกมอนมังกร deck meta ก็จะเป็นดิวลันดอนนะกันได้แหละทุกคนเพราะว่ามันเป็นความสามารถที่อยู่แนวหลังนะครับผม กันได้ก็ลบ30ดิวลันดอนก็จะตีเหลือ190งี้ปะแต่ดิวลันดอน190มันก็แรงอยู่ดีนะเล่นยากครับผมแล้วถ้าผมเล่นปิ๊ปปี้ผมคงไม่เล่นพิกซี่นะเพราะถ้ามันไม่ได้ สอดคล้องกันเลยครับผมไปกันต่อนะครับโกสนะครับผมนี่นะฮะชื่อท่าคือแอบวางนะฮะวางตัวนับ damage บนโปเกมอนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้าม1อันนะครับโกโตะ <laughs> โกตทหารกรันนะครับผมวางตัวนับ damage 3ตัวบนโปเกมอนอันนี้เป็นตำแหน่งต่อสู้นะอันนี้เป็นฝ่ายตรงข้ามนะได้เลยตามใจชอบเลยนะครับผมแล้วก็เก่งกล้านะครับผมความสามารถดีมากๆนะทุกคนประตูหลังแห่งขุมนรกนะครับถ้าการ์ดใบนี้อยู่บนตำแหน่งทิ้งการ์ดใช้ได้1ครั้งใน turn ฝ่ายเรา วางการ์ดนี้บน bench หลังจากนั้นวางตัวนับ damage 3 บนโปเกมอนตัวนี้นะครับ แต่สามารถเอาร่าง 2 ขึ้นมาได้เลย มันดียังไงนะทุกคนจริงๆมันดีกับหลายๆ deck นะโดยเฉพาะ deck นี้นะผมดีมากๆนะ เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงกันนะฮะถ้าเขาคือวางตัวนับ damage ตามจำนวนโปเกมอนบน bench ฝ่ายตรงข้ามคูณ2นะฮะที่โปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามนะ ก็คือสมมติเขามี 5 ตัวก็คือวาง 10 นะ ถ้าเขาไม่ได้ดีเท่าไหร่แต่ทุกคนครับ มันดีที่ความสามารถเขานะครับผมเนี่ยขึ้นมาแล้วเจ็บ 3 นี่คือโคตรดีเลยนะทุกคนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะอย่างผมบอกว่ามันดียังไงนะฮะบาเลียสอันนี้ปั่นอยู่ทุกคนอันนี้ปั่นอยู่ <laughs> อันนี้ทุกคนถ้าเป่ายิงฉุบนะครับผมท่าแรกข้ามไปเนาะเป่ายิงฉุบกับผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามย้ำว่าเป่ายิงฉุบนะครับผมผมจะไม่ทอยลูกเต๋าแล้วผมจะเป่ายิงฉุบแต่ผมเล่นบาเลียส <laughs> เป่ายิงฉุบนะครับทุกคนถ้าชนะนะครับผม turn ถัดไปของฝ่ายตรงข้ามโปเกมอนนี้จะไม่ได้รับ damage และเอฟเฟกต์จากท่าต่อสู้นะมูม่านะครับใบต่อไปนะ แสงประหลาดตี10แล้วก็ทอยเหรียญถ้าได้หัวก็สับสนนะฮะมูมาจินะครับคาถาแห่งความแค้นถ้า HP ยังเต็มเราได้รับท่าโจมตีจนหมดสภาพนะฮะวางตัวนับ damage 8บนโปเกมอนที่ใช้ท่าต่อสู้นะครับต้องเป็นท่าต่อสู้เท่านั้นนะครับพวกความสามารถท่าพิษติดไหมนี่ไม่ได้นะครับผมวางตัวนับ damage บนโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามทุกตัวตัวละ2เล่นยากอยู่ครับเล่นยากอยู่นะใบต่อไป Radiant Sir Knight นะการ์ดเคนะครับผม ม่านแห่งความเมตตานะความสามารถนะ แต่ใดที่โปเกมอนนี้ยังอยู่นะโปเกมอนฝ่ายเราทุกตัว damage จากท่าต่อสู้ที่ได้รับจากโปเกมอน V นะทุกตัวเลยนะ V Star V Union V นะ V Max นะลดลง 20 นะครับผม Psychokinesis damage เพิ่มตามพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามคูณ 20 นอกจากมากันแล้วยังมีโอกาสจะใช้ตีได้ด้วยนะใช้ได้นะครับผม เสียงชวนเคลิ้มฝันชีลินนะฮะถ้าฝ่ายตรงข้ามติดพลังงานจากบนมือที่โปเกมอนบนตำแหน่ง ต่อสู้ที่รับท่านี้แล้วจะหลับนะน่าสนใจ หลับก็ตีไม่ได้เลยจนกว่าจะสั่งจบ turn ใช่ปะเป็นตัวดึงเกมใช้ได้เลยเนี่ยฮิซุยโซลัวนะนี่คือตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งของกล่องนี้เลยนะครับผมจั่วการ์ด1ใบจากสำรับฝ่ายเรานะร่าง1ท่า1อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ก็ไม่ต้องใช้จี้ไงสมมุติว่าเราแบบไม่มีอะไรเล่นจริงๆก็ลงไปจั่วการ์ดก่อนก็ยังดีนะอย่าตีเลยทุกคนจั่วการ์ดดีกว่า <laughs> ฮิซุยโซลาอาร์เป็นตัวที่น่าสนใจมากนะทุกคนครับคำสาปแห่งการทำลายล้างนะเมื่อจบ turn ถัดไปของฝ่ายตรงข้ามนะโปเกมอนที่ได้รับท่าต่อสู้นี้จะหมดสภาพนะคือถ้าเขาไม่ถอยไม่หนีนะทุกคนครับคือน็อกเลยนะครับผมเราได้รางวัลเลยนะอันนี้คือดีมากๆเลยนะแต่อาจจะต้องคิด combo อะไรนิดนึงนะครับผมอันต่อไปคือเลือกการ์ดที่ชอบ1ใบจากสำรับฝ่ายเราจริงๆผมว่าไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะเนี่ยเลือกการ์ดที่ชอบเนี่ยแต่ก็อาจจะโอเคนะในกรณีที่การ์ดเราหมดนะครับอาจจะเลือกพวกของที่ดึงมอนขึ้นมาใหม่อะไรอย่างนี้นะครับน่าสนใจอยู่นะใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะครับเลิฟโทลอสนะครับเทพตัวใหม่แห่ง อาเซอุสนะครับผมขอเข้าไปอ่านนิดนึงนะมองไม่ค่อยเห็นเลยนะความสามารถเทพพิทักษ์แห่งความรักนะตราบใดที่โปเกมอนนี้ยังอยู่โปเกมอนฝ่ายเราที่มีพลังงานพลังจิตติดอยู่ทุกตัวยกเว้นตัวนี้นะครับจะไม่ได้รับเอฟเฟกต์จากความสามารถของโปเกมอนฝ่ายตรงข้าม น่าสนใจนะมันเป็น support นะทุกคนมันอยู่แนวหลังนะหรือการพลังงานพื้นฐานได้สูงสุด2ใบจากตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเราติดที่โปเกมอนบน bench ตามใจชอบตี100แล้วก็แรมจี้จากตำแหน่งทิ้งการ์ดมาเป็นตัวกู้จี้ที่มีตี100ถือว่าโอเคนะผมถือว่าโอเคมันไม่เสียเปล่านะได้ฝาก damage ไว้100ถือว่าไม่น้อยเลยนะสมมติว่าติดจี้หนึ่งแล้วก็ติด double turbo เหลือ80นะฮะแต่เอาจี้มาได้2อันนะมาติดโปเกมอนฝ่ายเราบน bench นี่เอามาสำรองนะฮะดีดีดีใช้ได้ใช้ได้น่าสนใจฮิซุยกาดี้นะฮะเผาทำให้โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามติดไหม น่าสนใจฮิซุยวินดี้นะฮะถ้าจนตอกนะครับถ้าบนมือฝ่ายเราไม่มีการ์ดแม้แต่หนึ่งใบการโจมตีนี้จะเพิ่มอีก150แม่เจ้าโว้ยเป็น160มอนล่างหนึ่งนะครับผมไม่ใช้จี้ตี160ข้างการ์ดไม่มีโอ้โหการ์ดไม่มีนี่ทำง่ายมากทุกคนฮะโอ้โหดมากเลยครับผมใช้ได้เลยนะวันลิกกี้นะครับไม่มีอะไรนะครับผมหมัดตี20ก็ถือว่าแรงอยู่นะ1จี้ตี20นะโกลิกกี้โอ้1จี้ตี30แรงกว่าวันลิกกี้อีกฮะไคลิกกี้นะครับผมกล้ามทรงพลังแฝงถ้าจำนวนการ์ดรางวัลที่เหลือของฝ่ายตรงข้ามมีน้อยกว่าหรือเท่ากับ3ใบ HP จะเพิ่มอีก150แม่เจ้าแม่เจ้ามอนไม่มีกฎล่าง2ปกติเลือด150ก็เยอะแล้วเลือด300โหเป็นตัวกลางเกมที่โกงมากอะเล่นกับไคลิกกี้ตัวใหญ่ได้เลยอะโดน take prize ไปก็มาเล่นตัวเล็กอะไรเงี้ยนะครับโหดีมากเลยอะแล้วเลือด300อย่างกับ VMAX ทุกคนถ้าไม่โดนจิตนี่เอือมอยู่อะถ้าหากต้องการการโจมตีนี้จะเพิ่ม damage อีก100เมื่อทำเช่นนี้แล้วจะใช้ท่าต่อสู้ไม่ได้อ๋อสามารถ burst ได้ทุกคนเราตี100ไว้1 turn แล้ว turn หน้าเราตีอีก200ก็ได้แล้วก็น็อกเป็น300อะไรอย่างงี้นะครับผมน่าสนใจน่าสนใจไม่งั้นก็ถ้ารู้ว่าเธอน่าจะน็อกก็ตี200ไปเลยนะอุซกกี้นะครับผมเล็งเผด็จศึกก่อนทำ damage ทิ้ง item ก่อนอ๋อโอเคนะฮะปิดล้อม turn ถัดไปฝ่ายตรงข้ามจะหนีไม่ได้ ทอยเหรียญ4ครั้ง damage เท่ากับจำนวนที่ออกหัวนี้ content จัดๆเลยนะทุกคนแรงสุด40นะครับผมแต่มันต้องทอยเหรียญนะไกออนนะครับผมทอยเหรียญ4ครั้งอีกแล้วนะครับเหมือนกันเลยนะทุกคน damage เท่ากับคูณ50ที่ออกหัวแม่เจ้าถ้าออกหัวมากกว่าหรือเท่ากับ2ครั้งนะครับจะติดชาอีกนะโอ้โห แรงสุด200ยังฝากชาอีกไม่ธรรมดาเลยเนี่ยเอลูเรโดวีนะครับผม Rising Shot damage เพิ่มตามจำนวนการ์ดรางวัลฝ่ายเราที่หยิบไปแล้วคูณ50เป็นตัวปิดเกมที่ดีนะครับผมสมมติหยิบไป4ก็จะเป็นเท่าไหร่2จี้ตี220แต่ถ้าล่างนี่ค่อนข้างไร้ประโยชน์นะ130ไม่นับความต้านทานนะครับผมก็อาจจะดีกับการเคาน์เตอร์ธาตุพลังจิตอะไรอย่างนี้มั้งฮะชูแบทกัดติดไม่มีอะไรนะครับนี่ก็กัดติดเหมือนกันตีแรงขึ้นเฉยๆนะครับผมไม่มีอะไรนะ โครแบทนะฮะทำให้โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามเป็นพิษ ถ้าต่อไป Critical Bite นะทำ damage 30 กับโปเกมอนฝ่ายตรงข้าม 1 ตัว ด้วย damage ท่าต่อสู้นี้ถ้าฝ่ายตรงข้ามหมดสภาพแล้วหยิบการ์ดรางวัลเพิ่มแม่เจ้า หยิบเพิ่ม2ใบเหรอ โอ้โห นี่อะไรกันครับเนี่ย โดดไปตีตัวหลังถ้าเป็น V 4 รางวัล มันบอกว่าฝ่ายตรงข้าม 1 ตัวนะมันตีที่ไหนก็ได้ครับทุกคนฮะโอ้ถ้าทำได้นี่มันโหดมากเลยนะฮะยามิคาราสึนะครับ ชุมนุมนะหนึ่งจี้ใส่เลือกยามิคาราสึสูงสุด 2 ใบจากฝ่ายเราวางบน bench ก็คือเรียกเพื่อนนั่นเองนะครับ แต่ว่าต้องเรียกตัวมันเองนะครับผมท่าแรกเป็นท่าจั่วการ์ดนะครับผม Triple Draw เรียกมาจั่วแล้วเสียไพ่ฟรีเนี่ยเหรอโอ้มันต้อง set up อะไรเยอะมากเลยนะครับ อย่างเช่นใช้แต่สับสนแล้วโวแล้วถึงจะลงเพื่อจั่วฟรี 3 ใบโอ้โหยากครับยากมากนะ ไม่ควรเล่นนะ หากต้องการสลับโปเกมอนนี้กับนกนะครับ ตัวน้อยนะครับผมยามิคาราสึนะฮะตีแล้วก็เอานกมาแทงจะได้ไม่ตายจะได้แบบไม่เสียจี้อย่างนี้หรอ ผมว่าไปเล่นตัวอื่นดีกว่า <laughs> Radiant ฮิซุยโอนิวล่านะครับ Poison Peak แต่ใดที่โปเกมอนนี้ยังอยู่ ให้วางตัวนับ damage ที่เกิดจากสภาวะพิษเพิ่มขึ้น 2 โอ้ แปลว่า 1 turn มันสามารถทำพิษแรงได้สูงสุด 40 เลยนะ เพราะเรา turn ไป 20 turn กลับมัน 20จะเป็น 40 นะครับผม เป็นตัว support deck control นะฮะ วางบน bench ก็ได้ไงประเด็นเลยนะฮะทำให้โปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามเป็นสภาวะพิษ แต่มันจะตายอะดิ ไม่คุ้มนะฮะ และพิษนี้เบาด้วยนะ ไปใช้พิษอื่นดีกว่านะครับผม ฝังคำสาปโปเกมอนนี้ เมื่อได้รับ damage จากท่าต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามและหมดสภาพเลือกการ์ดที่ชอบหนึ่งใบจากสำรับฝ่ายเรานำขึ้นมือไม่ต้องให้ดูด้วยนะฮะ แล้วสับการ์ดนะครับผม ลูกโซ่วิญญาณ damage เพิ่มขึ้นตามจำนวนมิคาโรเกะบนตำแหน่งทิ้งการ์ดฝ่ายเราคูณ 60 แม่เจ้าโว้ย มอนพื้นฐานด้วยนะ 6 4 24 เซต4ใบไวกว่าเซตกิราโดสกับคอยคิงอีก <laughs> โคตรดี เมตามอนมาเล่น deck นี้ดีกว่า จริง แล้วมืดเล่นอะไรได้เยอะเลย แล้วคือตัวเขาเอามาตายได้นะทุกคนเพื่อเราแบบเอามาตายเพื่อหยิบมอนหยิบของหยิบอะไรก็ได้อะเลือกการ์ดที่ชอบหนึ่งใบอะเมตามอนมิคารุเกะมาแน่นอนครับ กูเล็กกูนะครับ ต่อยตีไม่มีอะไรแล้วโอ้โหใช้จี้อย่างเยอะเลยฮะโดคูร็อก turn ถัดไป damage จะถูกบวกอีก 50 ก็คือตีไว้ก่อนนะ แล้วค่อยตีซ้ำก็จะแรงขึ้นนะ Radiant ฮากานเนลนะฮะ Energy Stream นะครับ เลือกการ์ดพลังงานเหล็กสูงสุดจากตำแหน่งทิ้งการ์ดติดที่โปเกมอนนี้นะผม มันจะตายอะดิ ติดแล้วจะตายหรือเปล่า 170 เองนะ Finish Break นะครับผม เป็นท่าจบเกมตามชื่อเลยนะครับ Finish Break นะฮะ ทิ้งการ์ดจากด้านบนของสำรับฝ่ายเราจนเหลือ 1 ใบนะฮะ ที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดนะครับผม สมมติมี 40 ก็ทิ้ง 39 ใบนะ damage จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนการ์ดพลังงานที่อยู่ในนั้นคูณ 30 นะ ถ้ามี 10 ใบก็คือ 300 นะทุกคน 360 นะ คือน็อกทุกตัวนะครับ ต้องเป็น deck ที่ยังมีพลังงานเหลืออยู่นะ แต่ว่ามันทิ้งทุกใบไงทุกคน support หรือว่าอะไรคือไปหมดนะ ดังนั้นมันจะเป็นตัว finish จริงๆนะผมเป็นตัวปิดเกมนะแต่จริงๆมัน combo ร่วมกับตัวของปลาเมื่อกี้ได้นะทุกคนนะขอกลับไปนิดนึงนะครับผมเนี่ยนะ combo กับตัวนี้ได้นะครับผม มันเอาพลังงานกลับมานะทุกคนฮะก็คือว่าตัวนั้นมันจะทิ้งเหลือใบเดียวใช่ไหมสมมติเรามีพลังงาน12ใบในการเล่นเนาะคืออาจจะน็อกได้ตัวนึงแหละพอหมดกองอะนะฮะจากนั้นพอเราเอากลับมาก็คือ12 2เป็น240ไงทุกคนเป็น240อ่ะเอากลับมาหมดไงทุกคนฮะอาจจะทำให้เล่นต่อได้นิดนึงนะฮะอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าเสี่ยงมากๆนะโดมิลเลอร์นะโจมตีหมุนวนนะโดทาคุณนะผมท่า1กระแทกไม่มีอะไรท่า2แรงดึงดูดดึงตกนะ damage เพิ่มขึ้นตามจำนวนพลังงานหนีของโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้คูณ40 1เหล็ก2ใสเป็นเล่นโดทาคุณย้ายจี้ดีกว่านะครับนูเมล่านะครับผมพุ่งชนหลอมละลายนะฮะฮิซุยนูเมลนะครับผมแข็งแกร่งนะโอ้แค่ออกไปก็แทงได้เลยเหรอ turn ถัดไปของฝ่ายตรงข้ามโปเกมอนนี้จะได้รับ damage ลดลง50ฮิซุยนูเมลก้อนนะครับผมถ้ำแห่งโลหะตราบใดที่โปเกมอนนี้ยังอยู่นะโปเกมอนพื้นฐานฝ่ายเราที่มีพลังงานเหล็กติดอยู่ทุกตัวจะไม่ได้รับ damage ท่าต่อสู้ของโปเกมอน V นะครับผมน่าสนใจนะฮะท่าตีไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแล้วก็เล่นยากเลยฮะเพราะว่าเป็นมังกรนะจะต้องใช้2จี้เสมอนะเห็นไหม มันเป็นกิมมิคของมังกรของโปเกมอนนะครับผม ฮิซุยโนเมลกอน V นะฮะมาทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เลยนะถลายล้มกลิ้งนะฮะ60นะสลับโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามกับโปเกมอนบน bench นะให้ฝ่ายตรงข้ามเลือกนะครับผมก็ดีนะสมมติว่าเราไม่ชอบตัวนี้ก็เปลี่ยนตัวมาเลยนะให้เขาเลือกมานะครับผมแต่ว่าทำ damage ก่อนนะ60นะผมสลับโปเกมอนที่หลังนะฮะ turn ถัดไปของฝ่ายตรงข้าม damage ของท่าต่อสู้ที่โปเกมอนนี้จะได้รับจะถูกลดลง30ก็คืออึดขึ้นนั่นเองนะครับผม V Star นะฮะ turn ถัดไปของฝ่ายตรงข้าม damage ของท่าต่อสู้ที่โปเกมอนนี้จะได้รับถูกลดลง80โอ้โหเป็นโปเกมอน V Star ตัวแรกที่เลือดเยอะนะเพราะว่ามีลบ80นะครับผมเป็นเท่าไหร่สมมติ70เป็น340 350โอ้โหเยอะมากเลยนะอย่างกับ V Max เลยนะครับผมมันแทงทุก turn อะโคตรดีเลยนะฮะตี200ด้วยนะไม่ใช่เบาเลยนะพลัง V Star นะครับผมมอยสตาร์ใช้ได้ turn ฝ่ายเราเป็นความสามารถนะครับผมฟื้นฟู HP ทั้งหมดของโปเกมอนนี้โอ้โหนอกจากอึดแล้วยังฮิวได้อีกแม่เจ้าตัวเดียวอยู่ทั้งเกมนะฮะน่าสนใจนะเล่นได้เลยนะครับผมต่อไปคาบิกอนนะพุงไม่สะทกสะท้านโปเกมอนนี้จะไม่ได้รับเอฟเฟกต์จากท่าต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมโอ้เลือด150โปเกมอนพื้นฐานนะถ้าโจมตี183จี้ใสแม่เจ้าตีแรงจังวะทำให้โปเกมอนนี้เป็นสภาวะหลับและต้องทอยเหรียญ2ครั้งถึงจะออกจากสภาวะหลับน่าสนใจนะแต่สภาวะหลับกับกล่องนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับผมอย่าว่ากันทำไมนะครับผมเอแพมหางซุกซนนะฮะดูการ์ด1ใบจากสำรับฝ่ายเราคืนที่เดิมหากต้องการสับสำรับการ์ดได้โอ้แต่มันเป็นท่าต่อสู้นะครับผมถ้าโจมตีเป็นท่าขวดนะฮะเหมาะสำหรับรีการ์ดนะครับผมเอเทโบสทอยเหรียญจนกว่าจะออกก้อยเลือกการ์ดที่ชอบจากสำรับฝ่ายเราได้สูงสุดไม่โอ้โห แม่เจ้าถ้าโกงว่ะโหถ้าได้สัก3ใบ4ใบนี่คือพลิกเกมได้เลยนะฮะสมมติการ์ดไม่ดีหยิบแมรี่หรือว่างานวิจัยได้อะไรอย่างนี้นะโหแค่ใบเดียวก็พลิกเกมได้แล้วนะเพราะว่ามันเลือกการ์ดที่ชอบนะครับผมเหมือนอู้อูอ่ะแค่1หัวก็คุ้มแล้วนะครับผมตบล่วงตี50เลือกการ์ดบนมือฝ่ายตรงข้าม1ใบโดยไม่ดูหน้าการ์ดทิ้งนะครับผม ท่าหนึ่งน่าสนใจมากนะผมหน้าสุดท้ายแล้วเราจะจบแล้วทุกคนคลิปยาวนานมากๆเลยนะ นี่ครับทุกคนนี่คือไฮไลท์ของกล่องนี้นะครับผมฮิซุยโซลาร์วีนะครับขออนุญาตเข้าไปดูข้างในเลยนะกับสู่ความว่างเปล่านะไม่ใช้จี้เลยทุกคนหากต้องการนะสลับโปเกมอนนี้กับโปเกมอนบน bench นะตี30แล้วกลับไปอยู่บน bench ได้นะเพื่อกันตัวเองตายนะแล้วเอาแบบ1ไพ่มาแท้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือดีมากเลยนะเว้ยคือผมมองว่ามัน combo ดีกับอะไรรู้ป่ะทุกคนมาตาโดกัสที่เป็นบล็อกความสามารถได้ครับทุกคนพอเราตี30แล้วก็หนีกลับมา เพื่อไม่ให้เขาใช้ความสามารถต่อแล้วมันเป็นอะไรที่ปวดประสาทมากเลยคือต้องเลือกน็อกมาตาโดกัสเพื่อเอา1ไพ่หรือจะเอาตัวนี้มาตีอะไรเงี้ยคือเขาต้องเปลืองคำสั่งบอสหรือว่าตัวอื่นๆเพื่อสลับมาทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบป่วนเขามาก control เขาได้ดีมากเลยนะอันนี้ผมว่าโอเคมากเลยนะที่จะเล่นกับมาตาโดกัสนะเพราะว่ามาตาโดกัสเราก็ไม่ได้ตีอยู่แล้วนะตั้งเพื่อแบบป่วนประสาทเขาเฉยๆนะ control เขานะครับ5-2ก็เลือกพลังงานที่ติดอยู่โปเกมอนนี้1ลูกย้ายไปติดโปเกมอนบน bench นะที่ดีต่อมาก็คือฮิซุยโซลออาร์คเลยนะครับอันนี้คือโคตรของโคตรดีนะครับผมเป็น meta ของญี่ปุ่นในช่วงหนึ่งนะก่อนกิราติน่า Lost Zone จะมานะครับผมนี่นะจารึกคำสาปนะใช้2จี้ใส่นะสังเกตว่าใช้จี้น้อยกว่าร่าง V อีกนะครับผม50คูณนะครับไม่มี damage ตั้งต้นนะ damage จะเท่ากับจำนวนโปเกมอนบนกระดานฝ่ายเราที่มีตัวนับ damage วางอยู่คูณ50ถ้าเจ็บ1ตัวคูณ50ถ้าทุกตัวเจ็บหมดเลยนะ6ตัวนะก็คือตี300อาจจะเวอร์ไปแต่ผมจะทำภาพให้เห็นชัดๆนะทุกคนฮะที่ผมพูดถึงอะไรทุกคนเกงก้าทุกคนจำได้ไหมเกงก้าขึ้นมาปุ๊บเจ็บ30ใช่ไหมฮะแปลว่าได้แล้ว damage 50ผมขออนุญาตข้ามไป item นิดนึงนะครับผมนี่นะครับผม damage ปั๊มนะครับเลือกตัวนับ damage ที่วางอยู่บนโปเกมอนฝ่ายเรา1ตัวได้สูงสุด2ตัวนับ damage นะครับผม ย้ายไปวางที่โปเกมอนตัวอื่นของฝ่ายเราตามใจชอบคืออะไรครับทุกคนคือเกงก้ากระโดดขึ้นมามี3ตัวนับ damage ใช้ damage ปั๊มครับทุกคนย้าย2อันไปให้ที่ตัวอื่น ปั๊บ ปั๊บแปลว่าตอนนี้เราจะมีตัวเจ็บบนกระดานทั้งหมด3ตัวถ้าเรามีเกงก้า2ตัวเราเอาขึ้นมา2ตัวจากความสามารถปั๊บปั๊บถูกไหมฮะแล้วใช้การ์ดนี้2ใบ turn นั้นเราจะสามารถทำให้โซโลอาร์คเรานะฮะตี300ทันทีเลยครับเพราะว่าครบ6ตัวพอดีครับผมโหดไหมแล้วก็นี่นะครับพลัง V-Star นะเป็นความสามารถนะใช้ได้ใน turn ฝ่ายเรานะทิ้งการ์ดบนมือให้หมดนะฮะแล้วก็จั่ว7นะงานวิจัยดีๆนั่นเองนะครับผมมือกากเหรอทิ้งสิ <laughs> แล้วก็จั่วใหม่นะครับผมแปลว่าเราโวปุ๊บเราต้องการเร่งมืออะไรเงี้ยมือห่วยๆนะอยากจะเอาอะไรมา combo นะเราสามารถเล่นต่อได้ทันทีเลยนะครับผมอาร์ซิอุสโฟนนะครับดูการ์ด1ใบบนจากสำรับฝ่ายเรานะแล้วคืนที่เดิมนะหากต้องการนะเลือกการ์ดรางวัลที่คว่ำอยู่1ใบฮะจากสำหรับฝ่ายเรานะครับสลับกับการ์ดด้านบนของฝ่ายเราได้เลยโดยไม่ดูหน้าการ์ดนะครับผมก็คือเราจะรู้อย่างหนึ่งก็คือว่าไอ้การ์ดด้านบนเราไปอยู่ตรงไหนของรางวัลนะแต่เราไม่รู้ว่าการ์ดรางวัลที่เราหยิบมาคืออะไรนะแขนกลไกอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง item ที่ผมบอกว่าใช้ในรอบนี้นะครับผมโปเกมอนที่ติดการ์ดที่อยู่นะแม้จะอยู่ในสภาวะหลับหรือชาก็สามารถใช้ท่าต่อสู้ได้นะแปลว่าอะไรฮะทุกคนมัน combo กับตัวที่เราพูดไปเมื่อต้นคลิปนะทุกคนฮะเมื่อต้นคลิปเลยขออนุญาตกลับไปนิดนึงนะ นี่นะครับผมฮิซุยมารุไมนะครับเมื่อ ติดสถานะนะครับผมจะตี100ถูกปะตีได้200เพราะอะไรฮะตีได้200เพราะอันนี้ทุกคน ติดพิษและหลับนะหลับมันจะต้องทอยเหรียญหลัง turn จบถูกปะแต่พอติดของนู้นก็จะตีได้เลยก็แปลว่าไม่ต้องใช้จี้ตี200แรงปะ แรงนะเว้ยและ combo ง่ายมากเลยเป็นอีกหนึ่งการ์ดที่น่าเล่นมากๆนะครับยังไงก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับก็อีกตัวหนึ่งที่ combo กับการ์ดนี้ได้ที่ผมพูดไปเมื่อครู่นะฮะ คาบิกอนไปไหนแล้วลูกนี่นะครับผมมันจะหลับใช่ไหมแต่มันหลับก็ช่างมันสิฉันก็ตี180ได้อยู่นะ <laughs> เห็นไหมครับกล่องหายนะนะครับเมื่อ HP โปเกมอน V ที่ติดการ์ดนี้ยังเต็มอยู่นะแล้วก็ได้รับ damage จากท่าต่อสู้ของฝ่ายตรงข้ามแล้วหมดสภาพนะครับวางตัวนับ damage ฝ่ายตรงข้าม8นะฮะเคาน์เตอร์ไป8นะครับก็ถือว่าดีไหมก็ใช้ได้แต่ว่าให้ใครอะโคแบทอย่างนี้เหรอฮะโวโรนี่เป็นตัวที่ผมสนใจมากๆนะเพราะว่าเอามาเล่น deck บาง deck ที่ผมว่ามันน่าใช้นะฮะเลือกโปเกมอน V บน bench ฝ่ายเรา1ตัวทิ้งโปเกมอนนั้นและการ์ดที่ติดอยู่ทั้งหมดในตำแหน่งทิ้งการ์ดก็คือเคลียร์ bench นะผมไม่อยากให้เขาได้2ไพ่ฟรีๆเพราะโคแบทเลือดมันน้อยนะ180เองอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ใช้โวโรไล่มันไปเลยนะครับผม <laughs> เป็นไงเด็ดไหมซูซูกินะครับผมจั่วการ์ด2ใบจากสำรับฝ่ายเรานะถ้าโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ของฝ่ายเรามีคำว่าฮิซุยอยู่บนชื่อนะฮะจั่วเพิ่มได้อีก2ใบนะฮินาสึนะครับผมเลือกการ์ดโปเกมอนวิวัฒนาการสูงสุดได้ถึง3ใบจากสำรับฝ่ายเรานะยกเว้นโปเกมอนที่มีกฎนะฮะให้ฝ่ายตรงข้ามดูแล้วนำขึ้นมือนะฮะโจรสาว3พี่น้องดูการ์ด5ใบด้านบนจากสำรับฝ่ายตรงข้ามเลือกการ์ด item จากนั้นตามใจชอบทิ้งที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดการ์ดที่เหลือใส่เข้าไปในกล่องแล้วสับหูแสบอะเป็น support ที่กวนมากเลยอะใบสุดท้ายแล้วทุกคนฮะทะเลสาบเอจินะครับ damage ของท่าต่อสู้โปเกมอนที่มีพลังงานน้ำต่อสู้ติดอยู่นะของทั้งสองฝ่ายที่จะได้รับจากฝั่งตรงข้ามลดลง 20 นะฮะใช้กับนูเมลกอนได้นะนูเมลกอนใช้น้ำกับเหล็กนะครับผมน่าสนใจนะใช้ได้ใช้ได้นะโอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับชุดใหม่นะครับอันธการลวงตานะครับผม โอเคใครสนใจก็จับจองจับซื้อนะฮะตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปได้เลยนะฮะ <laughs> รอบนี้ลิงไม่ได้รับมาขายนะฮะส่วนใครสนใจกล่องเก่านะครับ Pokemon Go ติดต่อมาได้นะครับผมมาอุดหนุนได้นะฮะรับไปทีนะเอาไปให้หมดทีนะลิงจะได้เอาเงินไป ซื้อกล่องใหม่หรือทำอย่างอื่นนะ <laughs> โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะฮะและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรานะกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้ได้เลยนะกดเข้ามานะ support กันเข้ามานะครับผมมี Discord ให้สำหรับ supporter ที่ active อยู่ด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับลิงส่องการ์ดและรายการอื่นๆนะฝากด้วยนะครับผมวันนี้ไปแล้วนะขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งนะครับสวัสดี